เลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุ ว่าวทำมาจากกระดาษ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สามารถ ตัดหรือดัดแปลง เป็นรูปร่าง ต่างๆ ได้ง่าย ถุงมือยางทำมาจากยาง เนื่องจากมีความยืดหยุ่นและทนทาน หม้อทำมาจากโลหะ เนื่องจากนำความร้อนได้ดี จึงทำได้
ให้
ให้อาหารสุกเร็ว ส่วนหูหม้อทำมาจากพลาสติก เพราะมัน เพราะไม่นำความร้อน เวลาจับจึงไม่ร้อนมือ วัสดุอุ้มสายไฟฟ้าทำมาจากพลาสติก เนื่องจากไม่นำไฟฟ้าจึงป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเขาเข้าสู่ผู้ใช้ได้